การเกิดขึ้นของสงครามเย็น สองจุดศูนย์ เนี่ยจีนสหรัฐเนี่ยผมว่าวันดีเดย์วันที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือวันที่สามกันยาเป็นประกาศให้โลกรู้ว่าจีนพร้อมแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนขับนายพลระดับสูงเก้าคนที่ระบุละเมิดวินัยพรรคก่ออาชญากรรมร้ายแรงทางด้านการเงินพูดง่ายคอร์รัปชันมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากผมก็เลยบอกว่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีเบื้องหลังอะไรมากมายที่เราต้องวิเคราะห์กันให้ลึกซึ้งนะครับว่าระบบระบอบสีจิ้นผิงนี่มันน่าจะมีปัญหาไม่น่าเชื่อว่าในเหอเว่ยตงที่เขามีตำแหน่งใหญ่โตขนาดนี้เขาจะกล้าคอร์รัปชันข้างกายของสีจิ้นผิงเลยนะน่าจะเป็นคนที่กบฏกับสีจิ้นผิงหรือเปล่ารับงานมาจาก ซี ไอ เอ เป็นไปไม่ได้ผมว่ามันมีการขัดแย้งภายในผมว่าตัวอเมริกาคงไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปถึงขนาดนั้นได้หรอกแต่ว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือการแตกร้าวภายในจะต้องคนมีคนเกลียดสีจิ้นผิงเยอะ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เราขอคุยกันเรื่องเกี่ยวกับระบบการปกครองของจีนที่เรียกว่า สีจิ้นผิงกำลังเริ่มสั่นคลอนล่าสุดเนี่ย ทางประเทศจีนนะครับได้มีการประชุม นะฮะ สภาครั้งสำคัญนะครับในการอนุมัติแผนที่เรียกว่าแผนห้าปีแผนห้าปีของจีนนี่ก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนมีเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรบ้างซึ่งรายละเอียดของแผนเนี่ยผมไม่อยากพูดตอนนี้เพราะว่ามันอาจจะเยอะนะฮะท่านไปฟังในคลิปต่อไปแต่แผนห้าปีเนี่ยมันเป็นแผนฉบับที่สิบห้าแล้วนะครับหลังจากที่จีนพังงาดขึ้นมาเนี่ย ในเรื่องเศรษฐกิจสิบห้าแผนที่ผ่านมานะเราอยากจะบอกว่าแผนที่สิบห้าเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะเหตุผลก็คือมันเป็นการพัฒนาจีนให้เป็นประเทศที่เรียกว่าพัฒนาแล้วนะเราอยากจะมองว่าการพัฒนาของจีนเนี่ยมันก้าวกระโดดมากเลยในสิบห้าปีที่ผ่านมาแล้วก็มีสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าเป็นการพัฒนาทางทหารด้วยที่ก้าวกระโดดแล้วก็เป็นการพัฒนาทางการเมือง และพัฒนาเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เรียกว่าเทคโนโลยีนะครับเรามามองสิ่งหนึ่งที่เป็นหมุดหมายสำคัญที่ผ่านมาที่เรียกว่าการเกิดขึ้นของสงครามเย็น สองจุดศูนย์ เนี่ยจีนสหรัฐเนี่ย ผมว่าวันดีเดย์วันที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือวันที่สามกันยาที่ผ่านมานี่แหละ เป็นประกาศให้โลกรู้ว่าจีนพร้อมแล้ว โดยการเดินขบวนพาเหรดและนำเสนอ อาวุธแสนยานุภาพทางทหารนะครับ มันมีสารบางอย่างที่เขาส่งมานะฮะว่า เขาคิดอย่างไรก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยโดยเฉพาะสีฟ้ากับสีเทาสีฟ้าคือทะเลสีเทาคืออากาศนะฮะ สองสีนี้จะเป็นสีที่ต้องรบกันจริงสมัยก่อนเราจะเห็นมีแต่สีเขียว ก็คือการรบทางบกนะฮะตอนนี้เขาไม่รบกันแล้วครับทางบกเขาจะรบกันทาง ทะเล แล้วก็ทางอากาศแต่ทางทะเลก็จะน้อยลงแล้วนะฮะการเคลื่อน ทัพสู่ทางทะเลขึ้นสู่ทาง อากาศและอวกาศเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงตงฟงสิบเจ็ด วาย เจ ยี่สิบเอ็ด นะฮะนักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาวุธแห่งอนาคตอาวุธเลเซอร์อาวุธ ที่เรียกว่า supersonic hypersonic นะฮะพวกนี้แสดงอยู่ในการเดินขบวนวันที่สามกันยาที่ผ่านมาอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นสารสำคัญในการเดินขบวนพาเหรดก็คือสารทางการเมืองและยุทธศาสตร์การสร้างพันธมิตรที่เห็นคนเดินขบวนออกมา ที่เป็นผู้นำยี่สิบหกประเทศที่เดินเหมือน ทีมแอดเวนเจอร์ ที่นำโดยสีจิ้นผิง คิมจองอึนปูติน เดินมาสามคน ข้างหลังก็จะเป็นมีเป็นแผงตัดไปแผงถัดไปแล้วก็แผงถัดไป ซึ่งเป็นกลุ่มบริต กลุ่ม เอส ซี โอ นะฮะประเทศที่ผมพูดถึงเนี่ยท่านก็คงเข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในขั้วของจีนรัสเซียนะครับและกลุ่มที่เราอยากจะบอกว่าได้รับผลกระทบก็คือกลุ่มของเนโตและก็ กลุ่มที่เรียกว่าญี่ปุ่นเกาหลีที่เป็นสมุนสหรัฐที่มีผลกระทบกระเทือนเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เรามองสี่กลุ่มแล้วกัน กลุ่มญี่ปุ่นเกาหลีที่ได้รับผลกระทบ นะฮะกลุ่มเกาหลีเหนือ กลุ่มรัสเซียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผมแบ่งเป็นอย่างนี้หมายความว่ากลุ่มพวกนี้ไม่ได้เป็นศัตรูกับจีนนะครับ เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ ผลกระทบทางดีผลกระทบทางลบทางบวกก็แล้วแต่นะฮะผมอยากจะเน้นนี่ว่าสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง การต่อต้านจีนทั้งหมดที่ถือจีนเป็นภัยคุกคามเนี่ย เป็นสิ่งที่อยากจะพูดว่า มันเป็นอะไรที่เราต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผมพูดเรื่องพวกนี้เพราะอะไรเพราะผมอยากให้ท่านเข้าใจนะว่า ในบทบาทของจีนในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่เจอญี่ปุ่นเนี่ยหมายความว่ารบกับญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาฉลองพาเหรด ที่เดินเพื่อครบรอบแปดสิบปีเนี่ย เป็นการฉลองชัยชนะนะครับ ในสงครามที่ต่อสู้กับญี่ปุ่นนี่มันไม่ใช่สั้นๆนะครับสิบสี่ปีเลยนะครับเป็นสงคราม ล้างผลาญมหาวินาศสันตโลนะครับผมอยากจะบอกเหตุการณ์มันว่ามีอะไรบ้าง ครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งเก้าสามหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสามเจ็ดเหตุการณ์มุกเดนนะฮะเหตุการณ์ที่ต่อสู้กันวุ่นวายมหาศาลเดี๋ยวรายละเอียดไปฟังในเรื่องคลิปประวัติศาสตร์นะครับ สงครามยืดเยื้อที่ตามมาก็คือหลังปีหนึ่งเก้าสามเจ็ด ก็เป็นสมรภูมิเซี่ยงไฮ้การสังหารหมู่ที่นานกิงนะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์นะครับ สมรภูมิอู่ฮั่นนะฮะแล้วก็สิ่งที่เจอก็คือสงครามยืดเยื้อที่สู้กับกองทัพคอมมิวนิสต์ที่ใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรสิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นการที่ญี่ปุ่นใช้กำลังมหาศาลในการไปลุกรานจีนนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความร่วมมือกองกำลังจีนกับพันธมิตรนะฮะในการต่อสู้กับญี่ปุ่นนะตลอดช่วงเวลา ของสงครามญี่ปุ่นสูญเสียทหารไป หนึ่งจุดห้า ล้านคนจีนก็ไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่แล้วครับนั่นแหละครับคือสมรภูมิที่เรียกว่า สมรภูมิเอเชียแปซิฟิกสงครามมหาเอเชียบูรพานะ เราจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้อาจจะเกิดขึ้นอีก ถ้าจีนรบกับสหรัฐ นี่คือ background เบื้องหลังที่อยากจะพูดให้ฟัง แต่เหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงมากกว่านั้นอีกก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีน ขับนายพลระดับสูง เก้า คนที่ ระบุละเมิดวินัยพรรคก่ออาชญากรรมร้ายแรงทางด้านการเงิน พูดง่ายคอร์รัปชันอะ แต่ว่ามันสิ่งนี้ผมเลยอยากจะวิเคราะห์ว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะมันเป็นนายทหารระดับสูงทั้งนั้นเลย เป็นการกวาดล้างครั้งยิ่งใหญ่ในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมจีนบอกว่าบุคคล เก้า คนดังต่อไปนี้ มีการละเมิดวินัยพรรคอย่างร้ายแรงก่อทุจริตเงินมหาศาลความผิดทางอาชญากรรมทางการเงิน ก็คอร์รัปชันนั่นแหละนะฮะมีใครบ้าง หนึ่ง เหอเว่ยตง รองประธาน ซี เอ็ม ซี เมี่ยวห่าว ผู้อำนวยการฝ่ายการเมือง ซี เอ็ม ซี เหอฮงจิน รองผู้อำนวยการฝ่ายการเมือง ซี เอ็ม ซี หวังซิ่วปิน รองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ ซี เอ็ม ซี หลินเซียงหยาง ผู้บัญชาการกองทัพภาคตะวันออก คนที่สำคัญที่สุด เขาคือผู้บัญชาการอยู่ที่ฮกเกี้ยนนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบปฏิบัติการข้ามช่องแคบไต้หวันนะครับ คนที่หกคือฉินซูถง ผู้บัญชาการฝ่ายการเมืองกองทัพบก คนที่เจ็ดคือหยวนหวาจือ ผู้บัญชาการฝ่ายการเมืองกองทัพเรือ คนที่แปดคือหวังโฮปิน คนนี้ก็สำคัญครับ ผู้บัญชาการกำลังจรวด คนที่เก้าคือหวังซุนหนิง ผู้บัญชาการกองทัพตำรวจประชาชน ซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ย ผมเห็นสองคนที่น่าจะเป็นคนที่สำคัญนะฮะ ก็คือผู้บัญชาการ จรวด นะฮะ กับคนที่เรียกว่าเหอเว่ยตงเนี่ยที่เป็นคนคุม ระดับนโยบายนะครับ บรรดาความผิดเก้าคนเนี่ยเหอเว่ยตงเป็นคนที่มีความสำคัญทางการเมืองมากที่สุด เพราะเขาเป็น เบอร์สามในคณะกรรมการ ซี เอ็ม ซี คือโปลิตบูโรเจ็ดคนในการบังคับบัญชาทหารสองล้านคนของจีน น่าตกใจนะครับ เบอร์สามโดน ทุบนะปลดออกจากตำแหน่งด้วยข้อหาร้ายแรง ไม่ใช่ว่าผิดนิดหน่อยนะครับ ผิดร้ายแรง ผมก็เลยบอกว่าให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีเบื้องหลังอะไรมากมายที่เราต้องวิเคราะห์กันให้ลึกซึ้งนะครับว่าระบบระบอบสีจิ้นผิงเนี่ยมันน่าจะมีปัญหา อันที่หนึ่งก็คือว่าเขาจะต้องมีปัญหาแน่ๆ คือการคอร์รัปชันอย่างรุนแรงและก็อย่างกว้างขวางในกองทัพจีน มันน่าสยองมากเลยถ้าคอร์รัปชันมากขนาดนี้ อันที่สองคือ พวกนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามเขาแล้วกวาดล้างโดยใส่ข้อหา แต่ผมว่ามันก็น่าจะมีทั้งสองอย่างนะ ก็คือหนึ่งก็คืออาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามเขาหรือเป็นฝ่ายเดียวกันก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องความผิดร้ายแรงอ่ะไม่ไม่ไม่น้อยอ่ะหรือพวกนี้อาจจะก่อกบฏ และโดนยัดข้อหาในข้อหาคอร์รัปชัน แต่คงมีคอร์รัปชันคงมีจริงอ่ะแต่ว่าคงอาจจะไม่ทุกคนบางคนอาจจะโดนข้อหาคอร์รัปชันจริงๆบางคนอาจจะโดนเพราะโดนกลั่นแกล้ง หรือเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นพวกที่ก่อกบฏอ่าอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเขาจะเปิดเผยความจริง <laughs> ตอนนี้เราไม่มีทางรู้แล้ว มันอาจจะเป็น ปฏิบัติการ ไอ โอ หรือปฏิบัติการของ ซี ไอ เอ ก็ได้ที่ไปใช้เงินมหาศาลในการจ่ายคอร์รัปชันยกตัวอย่างเช่นผู้บัญชาการกองทัพจรวดเนี่ย มันสำคัญมากอ่ะคุมนิวเคลียร์เออคุมจรวดทุกลูกอ่ะในประเทศจีนเนี่ยแล้วคุณคิดว่าคนนี้เนี่ยถ้าคอร์รัปชันรับเงินเนี่ย ความลับมันจะรั่วไหลขนาดไหน ผมนึกไม่ออกจริงว่าสภาพมันจะเป็นยังไงไม่น่าเชื่อว่าในเหอเว่ยตงที่เขามีตำแหน่งใหญ่โตขนาดเนี้ยเขาจะกล้าคอร์รัปชันข้างกายของสีจิ้นผิงเลยนะน่าจะเป็นคนที่กบฏกับสีจิ้นผิงหรือเปล่า หรือรับงานมาจาก ซี ไอ เอ เป็นไปไม่ได้ผมว่ามันมีการขัดแย้งภายในคือผมว่าตัวอเมริกาคงไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปถึงขนาดนั้นได้หรอกแต่ว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือการแตกร้าวภายใน ภายในกองทัพเองเนี่ยจะต้องคนมีคนเกลียดสีจิ้นผิงเยอะ นะฮะเพราะสีจิ้นผิงก็ต้องไปทำให้ทุกคนเสียผลประโยชน์หนึ่งก็คือห้ามคอร์รัปชันสองก็คือดันคนตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่คนที่ไม่ใช่พวกตัวเองก็โดนกดหมดเลยไอ้พวกที่คนที่โดนกดไว้เนี่ย เขาอาจจะต่อสู้ก็ได้ สมัยก่อนเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยมีคนพูดถึงจางโหย่วเสียงที่เป็นเบอร์สองในกองทัพเนี่ย ว่าเป็นคนเดียวที่สามารถรัฐประหารได้แต่นี่เบอร์สามอ่ะเหอเว่ยตงก็อาจจะทำได้เพราะต้องคุมกำลังอยู่แล้วเขาต้องมีพรรคพวกเส้นสายอยู่ในกองทัพอยู่แล้วถ้าเขาจะโดนปลดขนาดนี้เขาอาจจะมีการก่อกบฏก็ได้ในช่วงข่าวลือในสองเดือนที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันนี้มันเกิดกรณีที่ว่า แค่ประกาศออกมาเท่านั้นเองอ่ะคือเขาอาจจะจับไว้นานแล้วอ่ะแต่เขาเพิ่งประกาศข่าวออกมาเท่านั้นเองคนนี้อาจจะเป็นก่อคนก่อกบฏแล้วก็เลยเอาต้องเอาข้อหาที่เรียกว่าคอร์รัปชันมาใส่เอาไปข้อหากบฏใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ข้อหากบฏล้มล้างการปกครองเนี่ย คนที่เสียชื่อคือสีจิ้นผิงนะครับเพราะว่าสีจิ้นผิงจะต้องมีคนกล่าวหานินทามากมายว่า ลูกน้องตัวเองยังไม่จงรักภักดีแล้วก็ระบบ การปกครองในจีนก็คงจะมีโอกาสแตกสลายได้ผมต้องพูดว่าทุกคลิปนะว่าประเทศจีนไม่ใช่ประเทศที่เข้มแข็งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะเข้มแข็งมากแต่ในความเข้มแข็งของรัฐบาลหรือว่าการปกครองทั่วโลก สักวันหนึ่งมันต้องล่มสลายมันขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของผู้นำว่าคุณสามารถที่จะ กุมสภาพการ ตอนนั้นมันต้องมีคนเกลียดคุณต่อต้านคุณมากมายมหาศาลอยู่แล้ว ผู้นำที่ไหนก็โดนเกลียดอยู่แล้วผู้นำที่ไหนก็โดนกดดันอยู่แล้วไม่มีใครรักคุณร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณสามารถกุมเสียงส่วนใหญ่ได้ไหมเสียงส่วนน้อยก็โดนขจัดและเตะทิ้งออกไป เราก็เลยมาดูสิ่งที่เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งของประเทศจีนก็คือว่าการเคลื่อนไหวขั้นสูงสุดของสีจิ้นผิงเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในการยึดเกาะไต้หวันไง มันเป็นภารกิจที่แบบโดนมอบหมายมาและเขาก็รู้ว่าถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะตกกระป๋องไปเองเพราะคนให้ความหวังเรื่องนี้เยอะ ไต้หวันจุดว่าไฟที่ไม่สามารถเจรจาได้จุดยืนของจีนคือแรงจูงใจในการยึดครองนโยบายจีนเดียวความสำคัญทางภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์ ยุทธศาสตร์การป้องกันไต้หวันผมอยากบอกว่าประเทศจีนเนี่ยเหมือนยักษ์ใหญ่เนาะ ที่จะบุกยึดไต้หวันเมื่อไหร่ก็ได้แต่วิธีการยึดเนี่ยมันจะโดน ไต้หวันต่อต้านแน่นอนฉะนั้นถ้าคุณใช้กำลังทหารคุณจะโดนสิ่งที่เรียกว่ายุทธการเม่นคือตัวเล็กก็จริงนะแต่เขาเต็มไปด้วยหนามเต็มตัว แล้วเขามีความเก่งกาจในเรื่องเทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่ได้ด้อยนะครับ แล้วมีน้ำล้อมรอบอีกต่างหากนะฮะ มันยากลำบากและเสียหายสูงและนองเลือดเป็นอย่างยิ่งนะที่เรายึดเกาะไต้หวันเนี่ยการป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันก็เข้มแข็งนะการป้องกันทางทะเลก็เข้มแข็งนะการป้องกันทางบกก็เข้มแข็งพูดง่ายๆทุกแนวรบเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะบุก แต่ถ้าบุกจริงๆแล้วเนี่ยชนะแน่นอนนะ แต่ว่าความได้เปรียบของจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือมันใกล้มันใกล้ก็หมายความว่าคุณสามารถทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดที่คุณมีเนี่ย ลงตุ้มเดียวหมัดเดียวน็อกไปที่ไต้หวันได้ทันที ผมว่าคิดไต้หวันไม่มีทางรอดหรอกครับถ้าจีนบุก แต่ถ้าสู้ ความเสียหายมันจะรุนแรงมากเนี่ย มันเสียเปรียบกำลังพลก็จริงอะแต่ว่าความเล็กเนี่ยมันก็ได้เปรียบอยู่คนบุกก็เจ็บหนักอยู่นะฮะขีดความสามารถตัวนี้เราสามารถจำลองการ บุกครองไต้หวันได้หลายวิธีแล้วผมพูดในหลายคลิปแล้วเนาะแต่อยากจะบอกว่าการยึดเกาะเนี่ยมันต้องเริ่มจากเกาะจินเหมินนะครับ แล้วก็บุกเข้าไปโดยใช้รถสะเทินน้ำสะเทินบกขึ้นชายหาดนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าการป้องกันภัยทางอากาศนะของไต้หวันต้องถูกทำลายทั้งหมดนะฮะ การขยายอำนาจที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทะเลจีนใต้ เพราะถ้าคุณ ไม่ครอบครองทะเลจีนใต้แล้วคุณไปยึดครองไต้หวันเนี่ย โอกาสคุณจะโดนสวนจากญี่ปุ่นสหรัฐเนี่ยมันสูงไง ฉะนั้นคุณต้องครอบครองอิทธิพลในทะเลจีนใต้ให้ได้ก่อนเพื่อปกป้องตัวเองให้สำเร็จจากการตอบโต้การโจมตีเนี่ย คือไม่ใช่ทำเล่นๆนะทำจะต้องทำให้ สำเร็จในคราวเดียว การมีอิทธิพลเหนือทะเลจีนใต้แล้วก็การมีระบบการยึดครองใน มัดเดียวหมัดเดียวจอดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันนี้คือผมพูดถึงวิกฤตที่จะเกิดขึ้นของสีจิ้นผิงให้ฟังว่า สีจิ้นผิงมีโอกาสจะเจอวิกฤตไต้หวันเนี่ยถ้าทำไม่สำเร็จล้มเลยนะครับถ้าทำสำเร็จก็คือการรวมชาติที่เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่มันจะเสียหายมากถ้าทหารตายเยอะนะฮะแล้วก็มีพลเรือนของไต้หวันไต้หวันตายไปจำนวนมากเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่ากันเลย กับการยึดครองไต้หวันและสูญเสียสิ่งที่เรียกว่าความศรัทธาของประชาชนแม้กระทั่งความศรัทธาของประชาชนไต้หวันเองหลังรวมชาติ ก็จะเกิดความเครียดแค้น การรวมชาติโดยวิธีรบกันก็เลยเป็นวิธีสุดท้ายที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นผมคิดว่าวิธีการของสีจิ้นผิงมีอีกหลากหลายวิธีมาก ผมผมคิดว่าการทำกำลังรบนี่คือการขู่ แล้วการรบจริงๆอาจจะเกิดกันขึ้นกันปะปายและผมเชื่อมั่นว่าสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นไม่กล้าเข้ามายุ่งเพราะถ้ายุ่งเมื่อไหร่เขาก็โดนทุบกลับเหมือนกันมันไม่คุ้มกันหรอกจะแลกกับอะไรผมก็ไม่รู้จะช่วยไต้หวันด้วยกับอะไรแต่มีสิ่งที่น่ายินดีอันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มีข่าวดีหลายๆอย่างก็คือไล่ชิงเต๋อก็เริ่มเริ่มสั่นคลอนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เสียงรัฐบาลเนี่ยน้อยกว่าเสียงฝ่ายค้าน แล้วฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายค้านหลักก็คือพรรคก๊กมินตั๋งก็ได้ผู้นำพรรคคนใหม่ชื่อเรียกว่านางเฉินลี่หูนางเฉินลี่หูเป็นประธานพรรคก๊กมินตั๋งคนใหม่เป็นผู้หญิง วัยก็ไม่สูงวัยมากนักนะฮะแต่ได้ประกาศก้องออกมาว่าก๊กมินตั๋งมีนโยบายรวมชาตินะแล้วก็ คนจีนจะไม่รบกันเอง นะฮะจะมีการเจรจา ถ้าหากว่าก๊กมินตั๋งได้เป็นรัฐบาลนะ ก็คิดว่าตอนนี้คนไต้หวันเรื่องสองจิตสองใจอยู่เพราะมันมีก๊กอยู่สามก๊กนะฮะในไต้หวันตอนนี้ ซึ่งสองก๊กที่เป็นเสียงข้างมากตอนนี้มีนโยบายที่จะเจรจากับจีนแผ่นดินใหญ่ มีไล่ชิงเต๋อนะฮะหมิงจิ้นตั๋งที่เป็นก๊กที่เรียกว่าเป็นประธานาธิบดีปัจจุบันเนี่ยที่ไม่มีเสียงข้างมากเนี่ย เท่านั้นนะที่มีนโยบายไม่คุยกับแผ่นดินใหญ่คือคุณแผ่นดินใหญ่เขาขอคุยขอเจรจาเท่านั้นเองมาอิงจิ๋วก็เจรจาไปแล้วตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นโยบายที่ไม่เจรจาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันมืดมนไปหมดแต่ถ้านโยบายเจรจาโอกาสที่จะรวมชาติกันอย่างสันติเหมือนเยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตกเป็นไปได้สูง การที่ระบบการเมืองและเสรีภาพในประเทศจีนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปผมอยากเล่าย่อๆสิบนาทีนะครับว่าระบบการเลือกตั้งในประเทศจีนเนี่ยมันเป็นระบบคุณาธิปไตยครับมันไม่ใช่ระบบเผด็จการอย่างที่ทุกคนโกหกหลอกลวง คือระบบประชาธิปไตยคือเลือกตั้งทางตรงเนาะประชาชนสามารถเลือกผู้แทนตัวเองสามารถเลือกประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เป็นแล้วแต่แล้วแต่ระบบแต่ว่าระบบที่เขาใช้อยู่ในประเทศจีนตอนนี้เป็นระบบที่ว่าเลือกตั้งแบบเลือกตั้งเป็นคณะนะฮะผมยังมั่นใจว่าคำนี้พูดผมมันถูกว่าผมก็ถามคนจีนมาหลายคนแล้วว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบในประเทศจีนอย่างเดียวก็คือว่า ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นมีกฎระเบียบบางข้อที่ ที่รู้สึกมันก็ดีนะครับสำหรับประเทศใหญ่ๆอ่ะแต่มันก็ไม่ดีสำหรับบางคนนะฮะผมอยากบอกว่าระบบเลือกตั้งเขาเป็นระบบแบบขั้นบันไดครับก็คือมีสภา ผู้แทนประชาชนอยู่ในสภาประชาชนแห่งชาติ เอ็น พี ซี สามพัน คน สามพัน คนนี้ไม่ได้เดินเข้ามาเฉยๆนะครับไม่ได้ ทำเหมือนประเทศไทยด้วยประเทศไทยเนี่ย ใช้ระบบเผด็จการเลือกเข้ามาแต่สภาประชาชนแห่งชาติจีนเนี่ยเลือกโดยผู้นำนะครับท้องถิ่นนะครับความหมายคือมีประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยเลือกผู้นำท้องถิ่นเข้ามาและผู้นำท้องถิ่นเนี่ย สามพัน คนเนี่ยเข้าไปเลือกผู้นำประเทศอีกทีนึงครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ก็คือว่ามันแสดงถึงการคัดเลือกผู้นำที่แตกต่างกับระบบของตะวันตกนะครับถ้าเราจะให้เข้าใจนิดหนึ่งก็ผมอยากให้คนคนหนึ่งที่เรียกว่าลุงเจอรี่เนี่ย ที่เขาพูดถึงเรื่องคลิปเนี่ยเขาเป็นคนพูดนะครับเป็นฝรั่งนะครับเขาบอกว่าคำถามก็คือที่ผมถามเมื่อสักครู่เนี่ยจีนปกครองด้วยระบบคณะหรือคุณาธิปไตยจริงใช่ไหมใช่ มันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่หลายสมัยราชวงศ์ชิงล้มไปแล้วนะก็ใช้วิธีระบบนี้แหละ นะฮะ จีนไม่เหมือนสหรัฐไม่ใช่ประชาธิปไตยจ๋าเหมือนสหรัฐแต่เขาก็ยังใช้ประชาชนเลือกนะครับ จีนมีสมาชิกคอมมิวนิสต์นะฮะได้รับตำแหน่งจากการเรียนทำงานและความเหมาะสมตำแหน่งแล้วก็ ได้รับคัดสรรมันเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ แล้วสภาท้องถิ่นเนี่ยก็ได้รับการออกเสียง โดยการเลือก ขึ้นมาจาก สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ระบบนี้อาจจะไม่เหมือนระบบพรรคการเมืองของสภาของอังกฤษออสเตรเลียสหรัฐนะฮะ แต่มันก็คือการเลือกนะครับ คือคุณจะเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ได้นี่คุณต้องผ่านการคัดสรรอย่างเขี้ยวข้นเขี้ยวข้นนะไม่มีการหาเสียงด้วยนะครับ ไม่มีการรับเงินสินบนหาเสียง ต้องมีการกองทุนบริจาคหาเสียง คัดเลือกผู้นำโดย primary ครับ primary ก็หมายความว่ามีการเลือกการโดยหาผู้โดดเด่นขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนะครับ นะฮะโดยพรรคคอมมิวนิสต์นี่แหละครับ <laughs> เลือกขึ้นมานะฮะ แล้วสภาประชาชนแห่งชาติที่มีตัวแทนจากทุกสาขาอาชีพทุกกลุ่มชาติพันธุ์ แม้กระทั่งตัวแทนไต้หวันยังมีเลยครับ เข้ามาเลือกผู้นำท้องถิ่น มาเลือกผู้นำแห่งชาตินะครับ ประชาชนจะเลือกคนที่เขารู้จักจริงๆในท้องถิ่นเขาเขาว่าคนนี้มันดีจริง เจ๋งจริง แล้วมัน primary มาแล้วอีกรอบหนึ่งมันกรองหลายชั้นไง แล้วก็ออกเสียงเลือกตัวแทนระดับถัดไปเรื่อยๆนะฉะนั้นสภาท้องถิ่นที่ได้รับคัดสรรมา สามพัน คนนี้ถือว่าต้องเป็นคนคุณภาพแน่นอนครับ แล้ว สามพัน คนเนี่ย ถึงจะมาเลือกคณะโปลิตบูโรอีก สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยจะได้รับเลือกจาก สภาประชาชนแห่งชาติจีนนะครับ แล้ว สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยจะเข้าไปบริหารในการเลือกผู้นำประเทศอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นสิ่งที่ดีมันก็คือว่าประชาชนเนี่ย เขาเลือก ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำท้องถิ่นก็ไปเลือกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ มันเลือกหลายเลือกนะครับ ไม่ใช่เลือกครั้งเดียวนะครับ ปัจจัยที่ว่าผู้ชนะการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นของจีนน่ะส่วนใหญ่เป็นคนที่ท้องถิ่นเข้าใจว่าเขาเป็นคนอย่างไร เคยทำประโยชน์อะไรให้สังคมบ้าง แล้วเขาเป็นที่รู้จักสังคม ที่ยอมจะลงคะแนนเสียงให้เขานะฮะ ฉะนั้นเขาจะไม่มีการระดมทุนหาบริจาคหาเสียงไอ้คนที่ เขาเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีประวัติอันดีเด่นนะฮะ ไม่ใช่คนทั่วไปจะทำได้อะต้องผ่าน primary อ่ะ ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จะต้องเลือกจาก primary มาก่อนว่าคนนี้ดีเด่นดีจริงอ่ะ แล้วถึงให้คุณเลือกนะครับ เพราะประเทศจีนมันใหญ่เกินไปอ่ะ มันมีเหมือน สามสิบ ประเทศรวมกันนะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งเนี่ยแบบ one man one vote เนี่ย มันจะเละคุณอาจจะได้ประชาชนที่ห่วยๆเข้ามา คุณเห็นจีนเทาป่ะ จีนไทยเอาจะเข้ามาใช้เงินมหาศาลก็เข้ามาได้ แต่ประเทศจีนไม่มีการใช้เงินในการเลือกตั้ง มันอาจจะเป็นระบบที่ไม่ perfect นะครับ แต่มันก็ดีกว่าที่จะใช้เงินหาเสียงในการเลือกตั้งอ่ะ ประเทศมันใหญ่เกินไปอ่ะ แล้วก็เป็นเป็นปัญหาของความขัดแย้งมันจะสูงมากๆเลย ความขัดแย้งทางการเมือง การขัดแย้งทางชาติพันธุ์ การขัดแย้งทางอุดมการณ์ มันจะวุ่นวายปวดหัวไปหมดเลยเหมือนอินเดีย อินเดียวุ่นวายปวดหัวมากนะฮะ แล้วมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพไงนะฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกว่ามันเป็นปัญหาของประเทศจีนที่เขาจะต้องใช้ระบบวิธีการปฏิบัติของเขา ให้มันเหมาะสมกับประเทศเขา เราไม่มีสิทธิ์ไปไปตัดสินว่าเขาเป็นคนดีไม่ดีถูกไม่ถูก เพราะระบบมันเหมาะสำหรับเขา แต่ผลลัพธ์มันออกมามันดี หนึ่ง เขาได้คนดีมาบริหาร สอง เขาได้ประเทศที่มีประสิทธิภาพ สาม ประเทศเขาเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์มันออกมาดีก็แปลว่าวิธีการมันน่าจะดีไหม ในสายตาคนนอก ก็ไปกล่าวหาเขาว่าเขามีปัญหาเป็นเผด็จการ ถามว่าประเทศไทยนี่แหละโคตรเผด็จการ นะฮะ ประชาชนเป็นใหญ่จริงหรือเปล่า ไปถามตัวเอง ถามในใจตัวเองว่าประชาชนเป็นใหญ่จริงหรือเปล่า ถ้าคุณในใจใจคุณตอบได้ โอ้ ประชาชนเป็นใหญ่ ยินดีกับคุณด้วย แต่ในหัวใจผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าประชาชนในประเทศนี้ไม่ได้ใหญ่เลย เล็กนิดเดียว คนตัดสินใจก็คือพวก อีลีทข้างบนตัดสิน เราแค่ตัวประกอบที่เขาเอามาเป็นตุ๊กตาว่าเราไปลงคะแนนแล้ว เราไม่เคยได้สิ่งที่เราต้องการ และที่สำคัญที่สุด ประเทศนี้ไม่เคยได้คำว่าประสิทธิภาพ สิ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าระบบการปกครองคุณดีจริง คุณต้องได้ประสิทธิภาพที่ดีออกมา ใช่ไหมฮะ นี่คือของดีจริงนะฮะ ถ้าคุณยอมรับตัวนี้ คุณก็ต้องชื่นชมว่าระบบการเลือกตั้งเขาดีสิครับ อย่าไปเสียเวลาไปกล่าวโทษคนอื่นเลย คุณสหรัฐอเมริกา ประเทศคุณระบบโคตรห่วยอ่ะ คุณไม่ไปดู คุณไปจับผิดประเทศคนอื่นเขานะฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากให้อเมริกาไปดูตัวเองด้วย ว่าตัวเองนี่ระบบดีแค่ไหน เลือกคนอย่างทรัมป์มาเนี่ยดีแค่ไหน อย่าเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องคนอื่นเลย คุณเอาเวลาของคุณไปใส่ใจเรื่องคุณตัวคุณเองเถอะ คุณไม่ต้องเป็นตำรวจโลกหรอก คุณต้องมาไม่ไม่ต้องมาช่วยไต้หวันญี่ปุ่นหรอก เขาช่วยตัวเองได้ คุณน่ะมาคุมครอบงำเขาเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ คุณมาอ้างประชาธิปไตยหาเหวอะไร คุณมาปล้นเขาทั้งนั้นน่ะ มาเอาแย่งผลประโยชน์ทำเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นน่ะนะฮะ คือสิ่งที่ อย่าบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงใจสักอย่างนะฮะ มันมีความเฟกนะฮะ ต้องการมาแย่งผลประโยชน์นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จีนต่อต้านสหรัฐอยู่ จีนก็เหมือนกันครับ เขามาในเมืองไทยก็เพื่อผลประโยชน์ครับ คุณคิดว่าจีนจะรักไทยอะไรนักหนา เขาก็มาเพื่อผลประโยชน์เหมือนกัน แต่ถ้าเขาไม่ไม่ใช่คนที่มาปล้นคุณน่ะ มาประสานผลประโยชน์ คือแบ่งผลปันผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย win-win เนี่ยเราก็รับได้ แต่อเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่ win-win เนี่ยมันมาปล้นน่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ ทำธุรกิจทำงานต้อง win-win ก็โอเค ไม่มีประเทศไหนที่จะอยากคบกับคุณหรอกถ้าคุณมาปล้นเขาอะ ผมอยากได้บอกว่าตอนนี้สิ่งอีกหนึ่งที่ตะวันตกโจมตีมากมายมหาศาลก็คือเรื่องเกี่ยวกับอยู่ในประเทศจีนห้ามวิพากษ์วิจารณ์ ผู้นำไม่สามารถตั้งคำถามคณะโปลิตบูโรได้ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนจีนผมไม่รู้เนาะ แต่ผมฟังเข้ามาก็บอกว่าที่ฟังคนจีนพูดนะ มันมีสายด่วนนะ มันมีการให้คำปรึกษานะ มีการสามารถร้องเรียนได้ทุกเมื่อนะ เขามีสายให้ร้องเรียนวิพากษ์วิจารณ์แนะนำเรื่องต่างๆโดยตรงทุกเมืองทุกอำเภอทุกตำบลมีหมด คุณมีปัญหาคุณร้องเรียนได้เลย แต่มันมีข้อหนึ่งที่ผมเห็นด้วยเลยอย่างยิ่งนะ เขาห้ามใส่ร้าย เอาความจริงมาพูดกันนะ แต่ไม่ใช่ด่านะ ด่าหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าพูดในสิ่งที่ไม่จริง พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นะ สิ่งที่ห้ามคือห้ามแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ตัวเองไม่มีคุณสมบัติไม่มีคุณวุฒิในสาขานั้นๆ คือคุณเป็นนักวิชาการคุณวิจารณ์ได้เลย ในสิ่งที่คุณเก่งอ่ะคุณพูดมาเลยตามเหตุตามผลเนี่ยเขารับฟังหมดแต่ถ้าคุณเริ่มด่าหรือไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะ ด่าให้เสียเสียหายหายอ่ะนะดูหมิ่นให้ทุกคนเกลียดชังชังชาติ หรือแม้กระทั่งการสร้างความแตกแยก หรือก็สร้างความรุนแรงก้าวร้าวสร้างความขัดแย้งดูหมิ่นผู้อื่นโดยสร้างกระแสที่เรียกว่าไม่เคารพสร้างความวุ่นวายของสังคมนะฮะสังคมจีนให้ความสำคัญกับความสงบเรียบร้อยของสังคมมากกว่าเสรีภาพส่วนบุคคลหมายความว่าอย่างไรหมายว่าคุณจะมีเสรีภาพมากเกินไปไม่ได้เหมือนสหรัฐอะพกปืนเดินใดเดินมาคุณก็ทำได้แต่จีนทำไม่ได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสรีภาพเกินประเทศจีนก็เหมือนกันคุณจะมาด่าคนโดยไม่มีเหตุมีผลเพื่อสร้างความขัดแย้ง สร้างความวุ่นวายเขาต้องการความสงบเรียบร้อยฉะนั้นเขาก็เลยบังคับคุณให้ไม่ให้คุณพูดเยอะเกินกว่าที่คุณรู้ยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางน้ำเนี่ยคุณก็อาจารย์ไปเลยฮะน้ำยังไงคุณเขาก็ฟังอ่ะด้วยเหตุด้วยผลอ่ะ มันก็มีคนทุกประเภทอ่ะดังนั้นเราก็ไม่ไม่ต้องไปใส่ใจว่าระบบการปกครองเขาจะเป็นยังไงอ่ะแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาคือประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องการคำนี้ไม่ใช่เหรอฮะถ้าเราไม่มีประสิทธิภาพเราจะไม่ประสบความสำเร็จเราไม่ประสบความสำเร็จก็แปลว่าเราล้มเหลว ล้มเหลวเราก็ทำอะไรไม่เป็นไงครับฉะนั้นถ้าเราระบบเราไม่ดีเราก็แก้ไขระบบ นะฮะประเทศจีนมีระบบที่มีปัญหานะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่เขาสามารถเดินต่อไปได้ก็ให้เขาเดินต่อไปเราก็วิพากษ์วิจารณ์ตามเหมาะตามสมนะครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร